สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ภาพข้างหลังของคิมตอนนี้ค่อนข้างแปลกตากันเลยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคิมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะกำลังจะเดินทางไปยังเซบูนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะมาอัปเดตการเดินทางไปเซบูนะคะ ของปี 2025 ให้กับนักเรียนของ KPG Learn ทุกคนได้ทราบกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะคิมเดินทางโดยสายการบินเซบูแปซิฟิกค่ะ ซึ่งจะมี flight บินนะคะ ตรงไปยังเซบูนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะคะ ซึ่ง flight นะคะจะเดินทางออกจากประเทศไทยสนามบินดอนเมืองเวลา 6:35 แล้วก็จะไปถึงที่เซบูนะคะ ตอน 11:40 ยังไงวันนี้มาติดตามการเดินทางครั้งนี้ของคิมกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่ตรงที่หน้าบอร์ดนะคะ มาเพื่อเช็คดูนะคะว่าถ้าเราจะบินไปเซบูนะคะ เราต้องไปที่ row ที่เท่าไหร่ และใช่ค่ะ ในบอร์ดนะคะ โชว์ไว้ว่าถ้าจะไปเซบูเราจะไปกันที่ row 7นะคะ และนู่นนะคะ row 7ของเราอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำการเช็คอินกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังคลิปนี้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน row 7นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ทุกคนก็ต้องรอต่อไปค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมก็ทำการโหลดกระเป๋านะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งขั้นตอนหลักๆนะคะ ก็มีเพียงแค่ นักเรียนจะต้องมาถึงสนามบินอย่างน้อยอะค่ะก็คือก่อนตี 3นะคะ เพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดตี 3:35นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาต่อแถวเข้าคิวเนาะเพื่อที่จะเอากระเป๋าไป drop นะคะ หรืออาจจะทำการเช็คอินออนไลน์มานะคะ แล้วก็มาใช้เครื่อง kiosk อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ drop กระเป๋าก่อนได้เลยเพื่อที่จะเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารภายในนะคะได้ก่อนเนาะซึ่งเมื่อสักครู่นี้คิมทำขั้นตอนปกติเลยก็คือเข้าคิวนะคะรับ boarding pass จาก เจ้าหน้าที่เนาะแล้วเขาก็จะมีการชั่งน้ำหนักกระเป๋านะคะ ติด tag กระเป๋าให้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา bag อะค่ะมา drop กันที่ตรงจุดนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราตัวเราเองนะคะ จะต้องมา drop กระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ เป็นอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่มากนะคะ ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะไปเอ็กซเรย์กันนะคะ เพื่อที่จะตรวจดูว่าเอ้ยเรามีของสิ่งของต้องห้ามหรือเปล่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่อาคารผู้โดยสารภายในค่ะ ก็คือหลังจากที่เรา drop กระเป๋าเสร็จแล้วเราจะผ่านตม.กันมาก่อนเลยเนาะ แล้วก็มาเอ็กซเรย์ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมก็ผ่านจุดเอ็กซเรย์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้เซบูแปซิฟิกนะคะ ต้องไปที่ประตูขึ้นเครื่องที่ 12 เนาะทำให้วันนี้นะคะคิมก็ต้องเดินไปประตูที่ 12 ค่ะ และคำแนะนำของเราบอกนักเรียนอยู่เสมอนะคะ ว่าเวลาที่เราจะไปไหนแต่ละที่นะคะ รู้ว่ามันมีสิ่งล่อตาล่อใจค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างตอนนี้ก็เดินผ่าน King Power ใครก็อยากจะช้อปปิ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าเราแนะนำนะคะให้นักเรียนทุกคนเนาะเดินไปยัง gate ก่อนนะคะ เพื่อดูว่า King Power นะคะ หรือร้านค้าปลอดภาษีอะค่ะ เขาแบบห่างจาก gate ที่เราอยู่มากไหมถ้าไม่มากไปดูก่อนว่าประตูขึ้นเครื่องอยู่ตรงไหน เพื่อที่เราอะค่ะจะได้รู้กะเวลาถูกเนาะว่าจะต้องเดินไปถึงประตูขึ้นเครื่องค่ะกี่นาที ซึ่งคำแนะนำโดยส่วนใหญ่จะบอกว่าให้ไปถึงประตูขึ้นเครื่องก่อนเครื่องออกประมาณ 45 นาที นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งใช่ค่ะตอนนี้ เราก็กำลังจะเดินไปที่ประตูขึ้นเครื่องนะคะ ไปหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ จะมีร้านแลกเงินเนาะใครที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถที่จะมาแลกเงินกับธนาคารที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ธนาคารที่ให้ทุกคนสามารถมาแลกเงินได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น duty free นะคะ ไปค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Starbucks นั่นเองค่ะทุกคน มี McDonald's นะคะ ถ้าใครหิวก็ซื้อได้เลย ถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนของลูกไก่ทองนะคะ แล้วก็มีปังชาค่ะ โอเค นี่นะคะมีบูธด้วยใครจะซื้อน้ำก็สามารถที่จะซื้อน้ำจากบูธได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะที่นี่นะคะเขามีตู้กดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ไหนๆก็เจอตู้กดน้ำแล้วเดี๋ยวเรากดน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาสรุปการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพดอนเมืองนะคะ ไปสู่สนามบินมักตันเซบูผ่านสายการบินเซบูแปซิฟิกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ การเดินทางนะคะ เที่ยวบินตรงจะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะคะ โดยวันอาทิตย์นะคะ นักเรียนจะมาขึ้นเครื่องกันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ flight นะคะจะเป็นเวลา 6:35 แล้วก็จะถึงที่เซบูค่ะ เวลาประมาณ 11:40 นะคะ ส่วน flight ขากลับนะคะ นักเรียนจะ check out ออกจากโรงเรียนตอนประมาณ 4 ทุ่มนะคะ เพื่อถึงสนามบินก่อนเที่ยงคืน และบินออกจากสนามบินมักตันเซบูนะคะเวลาตี 2:40 หรือตี 2:10 นะคะ แล้วแต่ว่าในช่วงวันนั้นนะคะ schedule มันเป็นประมาณไหน แล้วก็จะกลับถึงไทยนะคะ เวลาประมาณตี 5:35 ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเดินทางโดยสนามบินดอนเมืองนะคะ